ก็คือเจ้าของผลงานกรสาวติ๋มยิ้มบ่หวานรุ่นอีแม่นี่สิหูเนาะแม่เนาะเออสาวติ๋มยิ้มบ่หวานเมียแท็กซี่บ่หวงแต่อย่าควงให้เห็นสายตาพิฆาตพี่น้องคือสิหูจักเนาะ วงการบันเทิงวงการหมอลำขนานนามเขาว่าคุณนายยิ้มพิมพ์ใจนะคะเป็นหนึ่งเดียว ที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์คำเกิงคนแรกนะคะนี่คือคนแรกคนที่สองที่สามมาก็สาธิตทองจันทร์แล้วก็ว่าเดือนเพ็ญอำนวยพรสมัยก่อนเฉลิมพลมาละคำไปเป็นคนว่าอยู่วงเล่าสมัยก่อนนะคะจินตลาพูลาภกับลูกศิษย์เล่านะคะสอนให้ล่ำมากาฬสินธุ์ล่ำจังไหนล่ำขอนแก่นล่ำจังไหนล่ำอุบลล่ำจังไหนสมัยก่อนจินตลาล่ำมาเป็นนี่คือลูกศิษย์ของพิมพ์ใจเพชรพลานชัยนะคะ พี่น้องพร้อมแล้วไป พร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆค่ะ สุดยอดนะคะนี่คือศิลปินที่พี่น้องคิดฮอดนี่คือศิลปินที่พี่น้องถามถึงราชินีลูกทุ่งหมอลำสาวเสียงใสพิมพ์ใจเพชรพลานชัยค่ะ
ลาแฟ นจะจะมาหรือไม่ หรือจะลืมพิมพ์ใจบัดจะได้นอกของมา เบิดความ รักอะไร ตัดสวาดขาดสิ้นจดหมายน้อยบอกข่าวข่าว และขอแฟนแฟนอย่าเฝ้าเปิดนายพิมพ์ใจ หวังว่าไรแฟนแฟน ใส่คอบอกเคยเครื่อง ลาเคยเตือนใจคิดถึงหน้า บอกเป็นกาเรือมอง
ลูกข้ออ่อนซ่อนครับ
ลาบางเวทีจนน้ำตาไหล เรียนอดดอย ใจบ่ได้ แฟนเลยเจ้าสร้างลืม ละเมื่อไรฟ้าเคืองเครือมา ละเมื่อไรฟ้าเคืองคึมพี่เมื่อคนละเบิ่งน้อยจดหมายโอ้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  ดูแต่พวงมาลาย เป็นคู่ใจ โอ้ย เมื่อยาม เธอคุม เป็นคู่ใจโอ้โห เมื่อยามโอ้ คุม ขอบคุณเถิดนาแฟนๆที่ยังหน้าแน่นเป็นแฟนเรื่อยมา น้องมอนพี่อูดน้องติมรักกันเปลี่ยนเปลี่ยนยังไม่ลืมสักครา จากไป ก็เพียงกายา
สาวติ๋มตัวจริงเสียงจริงค่ะพิมพ์ใจเพชรพลานชัย
จากไป ก็เพียงกายา แต่ใจนี่นายังรักมันยืนยง ป่าดงอีสานแดนไกลไม่เคยแล้งน้ำใจหนูไม่เคยลืมเลือน ตระกูลของหนูเป็นกาน้อยในคุณค่าไม่เคยแค่เชื่อ อดีตความหลังยังเตือน อดีตความหลังยังเตือน กี่ปีกี่เดือนพิมพ์ก็ยังเหมือนเดิมเออ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับรางวัลนำใจนะคะ
โอ้ยได้แค่ให้ยังเป็นเพื่อนอยากให้แต่หาสาวพิมพ์พอได้ยินไปไต่กำลังใจกอบคือไม่หาไต่ส่งเสริมตั้งแต่เริ่มอาหารเดินลำเพื่อนบ้านถึงไรจะมีการจัดน้องบอกให้ให้เห็นว่าพวกมาลัยที่ใครให้พิมพ์เบิ่งเทิงมาเถิงกาสินค้าในเจ้าดูคง จอก่อนจอนจอนเกิดประกาศขาดตันงานทอง ลอยละลอกมันนกเที่ยวทอดบินอยู่จอ อยู่จะคนผิดหวังนกไม่มีร่างไม่แน่ไม่นอน ตื่นเช้าก็ต้องจากคอนกับนี้จะนอนไหนเออ คืนนี้ขอสุขมานอนใจกาพักผ่อนก่อนนะพี่เออ ตะวันจากฟ้าที่ทอดจะคนละข้าวของจากกันมันเลยสุขได้พรขอแฟนจงอยู่กินสบายอย่าจนจนเมื่อหนูเลยอย่าจนจนเมื่อหนูเลยเสียงจังหนูเกินกระสุกีทั่วกันสุขสันต์หอมพระน้อมกันเหลือพี่ สันหอมพระน้อมกันเธอพิมพ์ฟังความพิมพ์ใหญ่น้องสบายบ้านอยากกันขอให้เจ้าพบสิ่งสมหวังอย่างกระสุกเรื่องเรื่องคืนมันจะมีกูคืนมันจะมีกู อ้าวขอเสียงหน่อยเร็ว
แฟนพันธ์แท้นะคะของหัวหน้าพิมพ์ใจเพชรพลานชัยค่ะ สาวหญิงตัวจริงเสียงจริง เออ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  มีบ่คนบ่ยานผัวมีอยู่ผู้เดียวเลย เสียงตบมือดังๆอีกเทียนึงค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอกราบสวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติอันเป็นที่รักและเคารพยิ่งของพิมพ์ใจนะคะ บวาสีเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้นำ ชุมชนนะคะผู้นำโมบานของเขานะคะ ก็ดีใจค่ะที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมยามถามข่าวมื้อนี้นะคะเป็นบุญมหากฐินอันใหญ่เลยทีเดียวนะคะทีมงานของเขาก็มาชุดกับบ่ถึงขนาดใหญ่บ่ถึงขนาดน้อยปานใดค่ะอยู่กลางๆนะคะก็แฟนๆได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างกันไปแล้วนะคะ ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ ก็
แฟนพันธุ์แท้
อ่ะเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาค่ะ
ค่ะ
ยังยาวนานนะคะทีมงานเฮายังสิเล่นกันให้สุดๆไปเลยนะคะแต่ตอนนี้นะคะมาฟังจากพิมพ์ใจอีกในช่วงหนึ่ง